เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดู คันนี้ไมล์ไม่ถึงแสนด้วยนะ นี่เป็นไง เป็นไง นี่ ฟังเสียง โอ้โห ถูกใจวัยรุ่นแม่รอบตัด มีรอบตัดด้วยนะค่ะนี่มันของจริง นี่มันของแท้นะ Honda Civic เอฟ บี นะครับ หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบสองจุดสิบสาม นะ ได้มาเป็นสีดำสวยๆแบบนี้เลย ภายในนะ เป็นสีเบจเบาะสวยแบบนี้นะ สนใจรีบจองเข้ามาได้เลย ของแท้ สวัสดีครับ อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ไจ๋ทอโต้ และทีมงานทอโต้นะ วันนี้เราอยู่สำนักงานใหญ่มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับ มาดูรถตัวจริงได้นะ รถเพียบเลย รถเข้าใหม่เพียบเลยนะครับ ใครสนใจนะก็ฝากกดติดตามนะ ฝาก เอฟ ซี ลูกค้าทุกท่านนะกดติดตามเพจบริษัททอโต้เราไปด้วยนะครับ สนใจรถคันไหนนะติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ วันนี้นะผมมีรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะเป็นรถยอดฮิตอีกหนึ่งคันสำหรับวัยรุ่นนะครับ วัยรุ่น เอฟ ดี เอฟ บี เอฟ ซี นะ แต่วันนี้เรามาอยู่กับเจ้า Honda นะครับ หนึ่งจุดแปด อี นะครับ หรือว่า Honda Civic นะ เอฟ บี นะ เอฟ บี Boy นั่นเองนะครับ คันนี้มาในแบบสีดำนะ ดูดูแบบนี้เลยนะ สไตล์โฉบเฉี่ยวแบบนี้นะครับ มาดูที่ไฟหน้าก่อนเลยนะ ได้อะไรบ้างนะ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะ ไฟหน้านะได้เป็นโปรเจคเตอร์นะ ลูกแก้วหนึ่งลูกแล้วนะ ไฟเลี้ยวนะ ไฟหรี่นะครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้เรียบร้อยนะ กระจังหน้าก็ได้เป็นตัวโครเมียมนะครับ ตัดด้วยสีดำเงาแบบนี้นะครับ สเกิร์ตด้านหน้าก็มีมาให้เรียบร้อยนะ ฝากระโปรงนะครับ เงาวับแบบนี้เลยนะ สวยๆแบบนี้นะครับ คือจัดทรงมาให้เรียบร้อยแล้วแหละนะครับ ก็คือขับอย่างเดียวนะ ลงล้อแม็กมาให้เรียบร้อยนะ เป็นแม็กขอบสิบเจ็ด นะครับ ยางนะเวนตัสนะครับ วี สิบสอง นะครับ วี สิบสอง Evo นะครับ ปี สองพันยี่สิบ ด้วยนะครับโช้คด้านซ้ายนะของตัวรถนะ มีรอย mark รอยแต้มสีนะครับ ได้โช้คเดิมทั้งหมดนะฮะ ในส่วนของตัวกระจกนะครับ ได้เป็นกระจก Honda แท้นะ ทั้งสอง ทั้งสี่บานเลยนะ มีกันสาดมาให้เรียบร้อยนะ กันสาดใส่มาให้พร้อมใช้งานเลยนะ ตัวกระจกมองข้างก็พับไฟฟ้านะ บวกไฟเลี้ยวนะ ตามสไตล์ของ Civic เอฟ บี นะสเกิร์ตด้านข้างนะฮะ ก็อยู่ในภาพที่สมบูรณ์ถือว่าสวยนะครับ ด้านหลังด้านหน้าก็ถือว่าสไตล์แบบโฉบเฉี่ยวนะวัยรุ่นนะเปิดเข้ามาภายในสวยยิ่งกว่านะ เป็น two-tone เลยนะครับดำตัดด้วยสีเบจนะ สวยๆแบบนี้เป็นเบาะหนังทั้งหมดสี่ที่นั่งเลยนะ นี่เบาะหนังไม่มีรอยฉีกรอยขาดรอยย่นนะ สีดำตัดด้วยสีเบจนะ ปูพรมเม็ดกระดุมมาให้เรียบร้อยนะ เดี๋ยวมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราเข้าไปดูโฟกัสกันฝั่งนู้นนะ ตัวลำโพงนะอยู่ครบ ตัวน็อตอ่าดูที่ตัวน็อตนะ ไม่มีถอดไม่มีแกะนะ ได้น็อตเดิมทั้งหมดนะ ตัวโครงสร้างนะครับ เสาบีนะครับ ได้น็อตเดิมทั้งหมด นะครับเดี๋ยวดูเดี๋ยวดึงตรงนี้ลงมาก่อนนะอ่ะ ตัวรอยเม็ดอาร์คนะครับฝั่งคนนั่งข้างคนขับนะก็เลยรอยเม็ดอาร์คเดิม นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะรับประกันเลยนะเดี๋ยวมาดูด้านหลังนะ ด้านหลังก็ถือว่าสวยนะครับนะครับมีแผ่นรองครับกันรอยซีวิกมาให้เรียบร้อยปูพรมเม็ดกระดุมนะครับด้านหลัง นะครับ นี่ นะครับมีที่พักแขนนะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะสีเบจทั้งคันเลยภายในนะตัดกับสีตัวรถนะสีดำนะถือว่าสวย สวยเลยนะคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะที่ขายดี นะครับ พอๆกับ เอฟ ดี เอฟ ซี เลยนะคันนี้ เอฟ บี Boy นะมีสเกิร์ตด้านหลังมาให้เรียบร้อยนะครับมีไฟเบรกดวงที่สามมาให้เรียบร้อยนะฮะตัวนี้ก็ไฟเบรกดวงที่สามเหมือนกันด้านในนะได้เป็นกระจกหลังแท้เดิมด้วย นะใครกำลังมองหา Civic เอฟ บี นะคันนี้อีกหนึ่งคันนะฮะผ่อนเดือน หกพัน กว่าบาท ออกได้ทุกอาชีพเลยนะคันนี้อีกหนึ่งคันที่ถูกใจวัยรุ่นแน่นอนนะจัดทรงลงล่อทำท่อมาให้เรียบร้อยนะสเต็ปเดิมเลยคอนเซปต์เดิมนะฮะได้เป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับแต่ไฟถอยนะครับไฟเลี้ยวนะยังเป็นหลอดไส้นะฮะยังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับเป็น แอล อี ดี นะครับตัวโลโก้เป็นโครเมียมนะ หนึ่งจุดแปด ไอ วี Tech นะครับยังอยู่ครบนะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะไฟท้ายถือว่าสวยนะสเกิร์ตด้านหลังมีมาให้เรียบร้อย นะเป็นสีออกดำเงานะทำปลายท่อมาให้นิดหน่อยนะพอได้แบบกรุบกริบนะพอได้เหยียบมันๆนะคันนี้ก็ได้เป็นเครื่องแท้เดิมเหมือนกันเดี๋ยวมาดูด้านหลังนะ ด้านหลังเปิดด้านหน้าอ่ะ โอเค มา ด้านหลังนะเดี๋ยวดูด้านหลังนะครับก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะถือว่าสวยนะหอมมากนะด้านหลังหอมมากไม่รู้ใส่อะไรนะหอมจริงๆนะมีอุปกรณ์นะแม่แรงมาให้เรียบร้อยนะครับได้เป็นล้อนะมีล้อแม็กมาให้เรียบร้อยนะ ยางอะไหล่พร้อมนะตัวโครงถังนะครับได้เป็นโครงถังแท้เดิมเลยนะรอยซีลต่างๆนะครับยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะตัวด้านหลังนะครับ รอยเม็ดอาร์คนะครับยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เลยนะฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะ นี่ ได้ของแท้เดิมโรงงานทั้งหมดนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนรับประกันเลยนะไฟส่องสว่างป้ายทะเบียนก็มีครบนะครับ มาเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันนะได้อะไรบ้าง นะคันนี้นะผมจากที่ผมลองสตาร์ทดู นะจากที่ลองสตาร์ทดู นะครับถือว่า ท่อแบบว่ากรุบกริบเลยนะคันนี้นะเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูคันนี้ไมล์ไม่ถึงแสนด้วย นะ นี่เป็นไง เป็นไงนี่ ฟังเสียง โอ้โหถูกใจวัยรุ่นแม่รอบตัดมีรอบตัดด้วยนะขาดแค่ไมค์วัด boost อย่างเดียวนะคันนี้นะมีโหมด eco โหมด econ อ่ะโหมด econ นะกระจกนะเป็นออโต้ นะออโต้ฝั่งคนขับอย่างเดียวนะ นี่ออโต้ฝั่งคนขับอย่างเดียว นะครับแล้วก็ ไมล์นะไมล์คันนี้ เก้าหมื่น นะไมล์เก้าหมื่นนะ นะเดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะ อ่ะโอเค นี่ไมล์เก้าหมื่นห้านะไมล์เก้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยสี่สิบหกกิโลเท่านั้นเองนะพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับสามก้านได้แท้เดิมนะมี cruise control นะครับมีกดเมนูนะครับควบคุมด้านหน้านะครับเครื่องเล่นหรือรับสายวางสายได้ครบหมดเลยนะเป็นพวงมาลัยหนังนะหุ้มหนังมาให้เรียบร้อยนะคอนโซลด้านหน้านะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับเชื่อมต่อได้หมดนะใส่ ซี ดี ได้ นะครับตัวแอร์นะเป็นแอร์ออโต้นะเป็นจอดิจิตอลตรงนี้ให้ด้วยนะถือว่า ถือว่าก็ใช้ได้นะตัวไฟฉุกเฉินก็ใช้ในงานได้ปกตินะ power outlet นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ นะได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะถือว่า นี่มีเสียบ ยู เอส บี ด้วยนะด้านใน อ่ะประมาณนี้นะไฟก็ใช้ได้ปกตินะด้านบนนะถือว่าเสียงเสียงท่อฟังอีกรอบ นี่สามแสนห้าหมื่นห้าพันบาท ไมล์เก้าหมื่นห้า ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลยเติมน้ำมันขับอย่างเดียวน้ำมันไม่ต้องเติมด้วยเดี๋ยวเราเติมให้นะขับออกไปอย่างเดียวเลยเอาไปขับอย่างเดียวนะไม่ต้องแต่งเลยนะฮะผ่อนเดือนหกพันกว่าบาทนะสวยๆแบบนี้นี่ดูเสียงท่อเป็นไงนี่ขวัญใจวัยรุ่น ไปเดี๋ยวไปดูห้องเครื่อง สมอนนาว มาเป็นไงรูปทรงนะครับสไตล์สีดำนะครับลงล้อ จัดทรงลงล้อทำท่อไม้เรียบร้อย นะครับสไตล์แบบนี้นะ ออกรถไปนะครับไม่ต้องไปกังวลเรื่องแต่งเลยนะทำให้เรียบร้อยหมดแล้วนะฝากระโปรงนะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะตัวน็อตไม่มีถอดไม่มีแกะ นะตัวนะเบ้าโช้คยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์รอยเม็ดอาร์คนะครับ ได้ไฟหน้าแท้เดิมมี เอ บี เอส ให้เรียบร้อยนะครับตัวโครงถังด้านหน้านะตัวน็อตไม่มีถอดไม่มีแกะนะได้น็อตเดิมทั้งหมดนะไฟหน้าได้แท้เดิมนะครับฝั่งซ้ายนะตัวน็อตนะตัวโครงนะรอยเม็ดอาร์คห้องเครื่อง นะครับ หนึ่งจุดแปด อี นะครับปี สองพันสิบสอง นะคันนี้ก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะไม่มีน้ำมันหยดไม่มีน้ำมันรั่วน้ำมันซึมไม่มีแน่นอน ใช้งานได้ยาวๆเลยนะคันนี้ไมล์เก้าหมื่นห้าพัน นะครับ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะสำหรับเจ้า Honda Civic นะครับ เอฟ บี นะ หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบสองจุดสิบสาม หรือปี สิบสาม นี่แหละ สิบสองจุดสิบสาม ประมาณนี้ นะในเล่ม สิบสอง นะแต่ตัวจริง สิบสาม นะ สิบสองจุดสิบสาม ประมาณนี้ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ไมล์เก้าหมื่นห้าพัน นะใครกำลังมองหา Civic เอฟ บี นะครับถือว่าสวย นะดูสไตล์ นะใส่นะสปอยเลอร์หลังมาให้เรียบร้อยสเกิร์ตรอบคันนะครับ จัดล้อมาให้เรียบร้อยทำท่อให้อีกด้วยนะใช้ได้ยาวๆเลยนะ หกพัน กว่าบาทนะออกรถได้ทุกอาชีพนะใครสนใจมาดูรถตัวจริงได้ที่ทออโต้นะติดต่อที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะช้าหมดอดนะนะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะผมไจ๋ทอโต้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและทีมงานทอโต้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะมีรถสวยๆหล่อๆแบบนี้นะเข้ามาอีกเมื่อไหร่นะเจอกันนะสวัสดีครับ